สวัสดีครับ พบกับรายการ Bossa Cactus นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาอัปเดตนะครับ ตัวเมล็ดแก้วมังกรเนื้อสีแดงนะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ 4 นะครับ นี่ฮะก็จะเห็นนะครับ เป็นลำต้นนะครับ ที่งอกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ลักษณะเหมือนแก้วมังกรต้นโตเลยนะครับ เห็นไหมครับ มีจุกนะครับ แล้วก็มีหนามงอกมาแล้วครับ อันนี้เป็นอีกพอร์ตหนึ่งนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ต่างจากช่วงสัปดาห์ที่ 3 นะครับ ที่อัปเดตให้ดูกันนะครับ สัปดาห์นี้นะครับ แตกต่างอย่างชัดเจนนะครับ ส่วนใบเลี้ยงก็ยังมีอยู่นะครับ 2 ใบนะครับ อันนี้เป็นพอร์ตที่ 3 ครับ มีทุกพอร์ตครับ เพาะพร้อมกันนะครับ นี่ฮะ อายุ 1 เดือนจบครับ นี่ฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ